ขออนุญาตเผยแพร่นะครับ
ก็ให้ จุดธูปไอ้จุดดอกไอ้เทียนหนึ่งดอก
ครับเทียนหนึ่งดอก
จุดเทียนหนึ่งดอกแล้วธูปห้าดอก
ธูปห้าดอก
ธูปห้าดอกพอจุดเทียนตั้งไว้นะปักกับที่แพทย์ธรณีจุดธูปเสร็จแล้วก็นะโมสาม
ครับ อืม กลางแจ้งไหม
ตอนกลางคืนช่วงกลางคืนดีกว่า
ช่วงกลางคืน
เพราะว่าแสงรัศมีอะไรมันจะเบาบางไอ้
ครับ
พวกวิญญาณพวกอะไรเขาจะสู้ แสงได้เขาจะมารับกัน
อืม
ก็คือพอช่วงมืดๆเงี้ยเราก็จุดเทียนจุดธูปเสร็จแล้วก็นะโมสามจบนะแล้วก็กล่าว
ครับ
เอ่ยชื่อเอ่ยนามของเรา
มีคาถาไหม อืม
เอ่ยชื่อเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรเกิดปีอะไรวันเดือนปีเกิดเราอายุบวกหนึ่ง
ครับ
เสร็จแล้วก็ ขอบอกฝากพระแม่ธรณีนำส่งบุญกุศลนี้ให้ไปถึงกับเจ้ากรรมนายเวรด้วยเสร็จแล้วก็เราก็ปักธูปเสร็จแล้วเราก็บอกเลยว่าขอให้เจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ
อืม
หรือไอ้ข้อเขียนเวรกรรมใดๆหรือไอ้วิญญาณที่เข้ามาเกาะเราโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ขอให้มารับเอาบุญเอากุศลนี้ไปแล้วก็ขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน
ใช้อโหสิกรรมใช่ไหม
ต้องอโหสิกรรม
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยที่พี่ไป
ปฏิบัติอืม
ฝึกมาปฏิบัติมาแล้วเขาก็มีผู้รู้ที่เขาไปบอกเราก็คือหนึ่ง เราเป็นหนี้เขาเพราะเราถูกหวย
อืม อืม
เราไม่ได้ใช้หนี้เขาแต่เราเอามาให้ทำบุญอันนั้นช่วยเลี้ยงกันนี่เสร็จแล้วไอ้คนที่เราเป็นหนี้เขาอ่ะเขาโกรธเราไหม
อืม
โกรธก็เหมือนเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละเขาก็จะตามมึงทำไมไม่ใช้หนี้กูก่อน
โกรธโกรธ โอเค เข้าใจละอืม
โอเคนะได้ที่
มันเป็นกรรมของเราเอง
ใช่เพราะเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรมาบ้าง
<laughs> ใช่ใช่โอเค
เดินโอเคนั่นแหละอันนี้คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไม่ว่าตรงแล้วตกเย็นทุกครั้ง
ได้เรื่องละ ต้องบอกต้องบอก
เนี่ยอย่างที่คุณปั่นไปคุณได้บุญ
ใช่
เสร็จพอตกเย็นธูปเล็กก็ได้ธูปนะธูปหนึ่งดอกจุดเสร็จแล้วก็ปักปกติพระแม่ธรณีคือ5
อืม
ดอก
อืมอืม
15 ดอกแต่เรา10คือนิ้วเรา
ครับ
คือเราพนม
รวมให้ไปแล้ว
แล้วเสร็จ แล้วก็ธูป 5 ดอกแล้วจุดตรงพระแม่ธรณีตรงไหนเสร็จแล้วบอกกล่าว
อืม
เสร็จแล้วก็เอาเวลานั้นก็เราก็หาน้ำสักหน่อยขวดน้ำธรรมดาก็ได้เวลากรวดน้ำที่บอกกล่าว
โอเค เอา
เพราะว่าเราว่านะโมสามจบปักธูปเสร็จแล้วคราวนี้เราก็กรวดน้ำด้วยแล้วก็พูดในสิ่งที่พี่พูดเมื่อกี้นี้
อ๋อ อ่า